ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้าน Tzarbike Shop นะครับก็คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เลยก็จะเป็นตัว Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับผมอ่าตอนนี้ก็จะเป็นรถยอดฮิตติดกระแสนะปัจจุบันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้เขาแต่งอะไรมากันบ้างนะครับผม อ่าแล้วก็อย่างแรกเลยนะครับผมที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้เลยก็จะเป็นตัวชิวหน้านะครับผมตัวนี้ไม่ใช่ชิวเดิมนะจะเป็นตัวชิวแต่งนะครับผมพร้อมกับติดสติกเกอร์ของ เจ พี Racing นะครับผม เจ พี อันนี้เขาจะทำเป็นเกี่ยวกับอ่าตัวท่อไอเสียนะครับผมอ่าชิวก็จะเป็นตัวสีดำ smoke อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ข้างในจะเป็นแบบว่าคล้ายๆลายตารางตารางอ่อนๆนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับชิวหน้าแต่งนะ อ่าแล้วก็ตัวต่อมาเลยดีกว่านะครับผมสังเกตดีๆนะคันนี้เขาจะไม่มีตัวกระจกมองข้างเลยนะครับผมแต่ว่าเขาก็จะใส่เป็นตัวอุดยึดกระจกแทนนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวตรงรุ่นของ หกห้าศูนย์ อาร์ เลยนะ แล้วก็สลักคำว่า เอช อาร์ ซี Honda Racing ไว้ตรงนี้นะครับผมพร้อมกับตัวอ่าน็อตสีคล้ายๆไทเทนะครับผมเป็นสีออกม่วงๆอย่างนี้นะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะ ทางด้านซ้ายและขวามืออย่างนี้เลยนะครับผมอ่าครับผมอย่างแรกที่เขาจะแต่งกันเลยและขาดไม่ได้สำหรับรถทุกคันนะครับผมก็จะเป็นตัวกาดหม้อน้ำแต่งตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นตัวงานอ่าสเตนเลสนะครับผมอ่าแล้วก็สลักคำว่า CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ ไว้ตรงนี้นะครับผมอ่าสำหรับตัวกาดหม้อน้ำเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้หลายๆคลิปนะครับผมมันก็จะป้องกันตัวกาดหม้อน้ำเราเนี่ยโดนหินดีดหรือว่าหินกระแทกมาแล้วทำให้ตัวหม้อน้ำแตกนะครับผมตัวกาดหม้อน้ำเนี่ยผมก็แนะนำให้รถทุกคันติดนะครับผม อ่าแล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านบนรถกันดีกว่านะครับผมคันนี้เขาก็จะใส่มาเป็นตัวกันสะบัดแต่งตัวนี้นะครับผมพร้อมกับตัวขาจับนะ ขาจับตัวนี้ก็จะเป็นของ อาร์ เอส วี นะครับผมอ่าสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยหาพวกตัวขากัดไอจับกันสะบัดเนี่ยนะครับผมตัว อาร์ เอส วี เนี่ยเขาก็จะทำมาอ่าสำหรับหลายรุ่นเลยนะครับผมก็สามารถไปหาเลือกซื้อกันได้นะ อ่าแน่นอนถ้าติดตัวกันสะบัดเนี่ยครับผมมันจำเป็นต้องมีตัวขาจับตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันจำเป็นต้องแบบว่าอ่าให้ตัวได้นิดนึงนะครับผมอ่าไม่งั้นตัวคอรถมันจะล็อกนะครับผมมันทำให้ขับไม่ได้นะ อ่าแล้วก็มาดูในส่วนของตัวคันเกียร์คันนี้กันดีกว่านะครับผมที่เห็นตัวอ่าลักษณะแปลกๆแล้วมีสายต่อมาอย่างนี้นะครับผมเขาจะเรียกว่าเป็นตัว Quick Shifter นะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตัวขวัญใจของสายซิ่งเลยนะครับผมถามว่าเอ้ยไอตัว Quick Shifter เนี่ยมันคืออะไรจริงๆมันคือตัวเวลาเราเข้าเกียร์เงี้ยนะครับผมเราใช้รอบสูงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์นะครับผมเราสามารถเตะอ่าขึ้นเข้าเกียร์ได้เลยนะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของตัวท้ายรถกันดีกว่านะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟท้ายแต่งนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวและไฟเบรกในตัวนะตัวไฟท้ายตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท้ายสั้นแม่เหล็กจากแบรนด์ Seven Speed นะครับผมอ่าสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยใส่ท้ายสั้นนะอ่าเขาก็จะรู้จักรู้จักกับตัวแบรนด์ยี่ห้อนี้ดีนะครับผมสำหรับของ Seven Speed นะผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวขวัญใจวัยรุ่นสี่สูบนะครับผมก็จะเป็นตัวท่อแต่งนะตัวนี้ก็จะเป็นจากแบรนด์ เจ พี Racing นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวอ่าตัว Full System เลยนะครับผมเป็นยกมาทั้งเส้นอย่างนี้เลยนะครับผมอ่า ก็ตัวนี้ผมขออนุญาตสงวนสิทธิ์อ่าไม่เปิดให้ฟังนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในเขตชุมชนเสียงจะค่อนข้างดังนะครับผมมาดูในส่วนของตัวยางรถคันนี้กันดีกว่านะครับผมเขาก็จะใส่มาเป็นตัวของ Continental นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นอ่า Conti Sport Attack สองนะครับผมอ่าก็จะเป็นยางไซส์เดิมนะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับผมอ่าเขาจะก็เปลี่ยนมาทั้งตัวยางหน้าและยางหลังเลยนะครับผมตัว Conti ตัวนี้นะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับของแต่งของเจ้า CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้นะคันนี้เขาก็จะแต่งมาไม่เยอะไม่น้อยนะครับผมก็จะเป็นตัวอ่าที่อุดกระจกชิวหน้าท่อแต่งกันสะบัดประมาณนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะอ่าคันนี้เขาก็จะแต่งมาเป็นแบบว่าเน้นใช้งานนะครับผมอ่าเขาก็จะแต่งมาเป็นแบบว่าพวกยางแบบว่ายางตัวเกรดดีหน่อยนะครับผมแล้วก็กันสะบัดสำหรับการอาการแฮนด์ชกนะครับผมเวลาเราตกหลุมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านด้วยนะครับผมหรือว่าใครที่ต้องการจะดูเป็นรถรุ่นไหนเนี่ยหรือว่าต้องการจะดูแบบว่าเอ้ยของแต่งสิ่งไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับผมผมก็จะพยายามทำคลิปตามที่ทุกคนเรียกร้องมาให้เลยนะครับผมอ่าก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับเจ้า CBR หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้นะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ